ยังมาแล้ว มาแล้ว อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดรชาแนลมาแล้วนะครับเด้อ กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับเด้อ วันนี้จะมาชี้แจงครับ จะมาชี้แจงแล้วได้ข้อสรุปแล้วเรื่องบัตรกลุ่มปิดนะครับ เรื่องบัตรกลุ่มปิดที่ผมเคยบอกไว้ว่า ผมจะมาเหมามาแล้วผมจะมาขายในราคาที่ถูกลง แต่สรุปแล้วคือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ คนแล้วนะครับ ปรึกษาคนหลาย ๆ คนแล้ว สรุปว่าไม่แนะนำให้ทำ ไม่แนะนำให้ทำ เดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียกับตัวเองนะครับ แล้วมันจะเป็นผลเสียกับตัวเอง แล้วก็จะหาว่าถ้าเกิดคนเขาไม่รู้เรื่องด้วย เขาสิมาบอกว่าผมมาหลอกลวง ต้มตุ๋นหลอกลวง แล้วมันจะไม่ดีต่อช่องของเรา แล้วก็จะไม่ดี ไม่เป็นผลดีต่อตัวเราด้วย ถ้าเกิดคนที่เขารู้เรื่องแรก ๆ เขาก็น่าจะเข้าใจแล้วครับว่าเราซื้อมา ซื้อมาแล้วเรามาขายจริง แต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้เรื่อง เพราะองค์กรเขาใหญ่โต FC เยอะแยะ เขาอาจจะว่าเรามาหลอกลวงก็ได้ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าบ่ต้องเฮ็ดดอก บ่ต้องขายก็ได้ สรุปว่าเราจะไม่ขายฟรีนะครับ โอ้ เราจะไม่ขาย สรุปคือ 20 ใบ คือผมจะแจกฟรีเลย สิแจกฟรีเลยนะครับ แจกฟรีเลย แต่การแจกนั้นเราก็ต้องมีกิจกรรมร่วมกัน คือตอบคำถามเพื่อจะรับบัตรฟรีนะครับเด้อ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ คนที่อยากเล่นอยากร่วมสนุกกับช่องนะครับเด้อ อยากสนับสนุนช่อง อยากสนับสนุนองค์กรนะครับเด้อ คือแจกฟรีนะครับ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีอย่างเดียวคือตอบคำถามถูกส่งลิงก์ไป แล้วก็กดส่งเข้าไปในเพจเลย แล้วก็เพิ่นก็จัดการเอง เพราะเราเหมามา เราเหมามาเรียบร้อยแล้ว เป็นมีหลักฐานยืนยันการเหมา แล้วก็หลักฐานการสลิปการโอนเงินเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะส่งสลิปการโอนเงิน การซื้อให้พวกเรา ถ้าเกิดใครได้แล้วก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือส่งเข้าไปในบัตรซื้อบัตรออนไลน์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งเข้าไปปุ๊บ แล้วก็แนบสลิปนี้เข้าไปนำปุ๊บ แล้วเพิ่นจะดึงเข้าเองเลยนะครับเด้อ เพราะผมเขียนกำกับไปแล้วว่า บัตรเหมา บัตรเหมาในราคา บัตรเหมา 20 ใบ บัตรที่ 1 บัตรที่ 2 บัตรที่ 3 จนถึงบัตรที่ 20 หมด 20 ใบแล้วก็คือหมดเลยนะครับ หมด 20 ใบแล้วก็คือหมดเลย เพราะมันจะไม่มีอะไรต่อเนื่อง เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ ไม่ทำแบบนั้น ก็คือมันจะยากในการดึงนะครับ และมันจะยากในการดึงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครได้ลิงก์ได้อะไรไปแล้ว อย่าส่งต่อลิงก์ก็แล้วกันนะครับ อย่าส่งต่อลิงก์ก็แล้วกัน ถามว่าจะทำตอนไหน แล้วจะถามว่าจะทำตอนไหน แล้วจะทำอย่างไร ก็คือต้องแอดเฟซผมมาครับ ต้องแอดเฟซผมมาเพื่อจะรู้ว่าใครตอบถูกแล้ว แล้วทีเนี้ยผมก็จะทักมา ตอบถูกแล้วก็ทักมา ทักมาปุ๊บผมก็จะส่งลิงก์ ส่งลิงก์ให้ แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินซื้อบัตรให้นะครับเด้อ ส่งในช่องทางแอปสีฟ้า แอดเข้ามา แอดเข้ามาแล้วก็ทักเข้าไปหาเพจเขา แล้วเขาก็จะดึงเข้าเลยครับเด้อ ได้แค่ 20 คนเท่านั้นนะครับ ได้แค่ 20 คนรวมผมด้วยนะครับเด้อ รวมผมด้วย และคำถามก็ไม่มีอะไรมาก คำถามที่เราจะร่วมสนุกกันกับผมมีอย่างคำถามเกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋ง คำถามเกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับพระเอก ชื่อพระเอกหยัง ชื่อพระเอกนางเอกชื่อหยัง ประมาณนี้แหละครับ มันไม่มีอะไรมากมาย แค่อยากให้ร่วม แต่จะแจกที่ช่องของผมนะครับ จะแจกที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ เด้อ ช่องอ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร Channel นะครับ เด้อ กดติดตามไว้นะครับ เด้อ อาจจะแจกวันละ 4 ใบ 5 ใบก็แล้วแต่ผม อันนี้คืออยากให้คนรอคอยติดตามไปบ้าง ว่าผมจะแจกวันนี้กี่ใบ กี่ใบ กี่ใบ แต่ 20 ใบ ในจำนวน 20 ใบนี่แหละครับเด้อ สำหรับคนที่อยากดูอยากได้ หรือใครที่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อได้ก็ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เด้อ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ถ้าเกิดใครอยากได้บัตรฟรีก็มีช่องผมช่องนึง แล้วก็อีกช่องหลายๆ ช่อง แล้วก็แม่ฮักบ้านฮักหลายๆ บ้าน เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เราลองติดตามเพิ่นเบิ่ง ติดตามเพิ่นเบิ่งว่าบ้านใดช่องใดเพิ่นสิแจกนะครับเด้อ ผมไม่รู้เอาเรื่องอะไร ผมไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร ทำมาก็ทำมาคนเดียว ดูๆ เดาๆ มาแบบนี้แหละครับ แต่มันมีคนที่จะซื้อให้ มีคนที่จะซื้อบัตรให้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วที่อยู่ที่ไทย ตอนนี้น้องเขากำลังวุ่นวายเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับวงยัง ถ้าเกิดน้องเขาว่างปุ๊บก็แค่โอนตังค์ซื้อปุ๊บเขาก็ส่งลิงก์มา แค่นี้ง่ายๆ แป๊บเดียว ง่าย ๆ เลย คือลิงก์ พูดง่ายๆ คือลิงก์กับการเหมา คือไม่ใช่เรื่องยากต่อไป ตอนนี้คือปัญหามันติดตรงที่แอดเฟซผมมานะครับ เป็นเฟซส่วนตัวนะครับ เป็นเฟซส่วนตัวตามชื่อช่องเลย อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร ถ้าเกิดเป็นเพจก็อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร Channel เพจนะครับ เพจโปรไฟล์ส่วนตัวก็อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ทักมาเลย ทักมา ทักมา ทักมาไว้ แล้วก็ใครตอบถูกจะไลฟ์สดในหน้า YouTube นะครับ ไลฟ์สดหน้า YouTube ช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับ อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร Channel นี่ ไลฟ์สดช่องนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครตอบถูก ตอบอะไรเรียบร้อยปุ๊บ เราได้สิทธิ์ที่จะเข้าบัตร เข้าได้รับบัตรฟรี ก็แค่เอาแคปหน้ารูปโปรไฟล์ของช่อง YouTube ของเรามา แล้วก็แอดเฟซมา แล้วก็ส่งมาปุ๊บ แล้วผมก็ทักคุยกันเรียบร้อย แล้วก็คุยรายละเอียดกันเรียบร้อย แล้วก็ส่งไป แล้วก็เราก็เข้าได้เลย แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กร ไม่ได้ทำให้องค์กรเสียหาย และไม่ได้ทำให้ใครเสียหายด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้น บอกไงก็เพื่อเป็นการกระตุ้นในช่องของตัวเอง เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์กัน เพื่อให้รับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีอะไรแอบแฝงทั้งสิ้น บ่มีหยังแอบแฝงทั้งสิ้นนะครับเด้อ แค่อยากสร้างตัวตนให้คนได้รู้จักเฉยๆ ผมแค่อยากสร้างตัวตน อยากปั้นช่อง YouTube ของตัวเอง ให้คนได้รู้จัก แค่นั้นเอง บ่มีหยังมากมาย บ่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงทั้งสิ้น ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยเรียกร้องรับผลประโยชน์จากใครทั้งสิ้นนะครับเด้อ บ่มีผลประโยชน์แอบแฝง ถ้าจะมีก็แค่ผู้ติดตามเท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดเห็นใจ ถ้าเกิดเห็นใจอยากสนับสนุนช่อง ก็แค่กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาผมลงคลิปไป หรือผมไลฟ์สดไปที่จะแจกบัตร แจกบัตรกลุ่มปิด แจกฟรีนะครับ มันจะได้เด้งไปหา มันจะเด้งไปหา เราจะได้ดู เราจะได้เข้ามาทันทีเลย ไม่แน่ผมอาจจะบอกว่าตั้งกติกาว่า วันนี้จะแจกวันนี้บัตรฟรีบัตรหนึ่ง บัตรแรกใครเข้ามาคนแรกก็คือคนนั้นได้ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเด้อ มันอยู่ที่การตั้งกติกาก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ใน 5 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับ ผมจะไลฟ์สด 5 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับเด้อ 5 โมงแลงของทุกๆมื้อ แจกฟรีนะครับ บ่มีหยังทั้งสิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แค่มาร่วมสนุกกันแล้วเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคำถาม บอกไว้ก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวน้อง ส่วนมากจะถามเกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเขาเลยครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเรานี่แหละ จะถามเกี่ยวกับข้อมูลน้อง แล้วก็ถามเกี่ยวกับวงเขาเนี่ยแหละครับ ไม่มีคำถามที่ซับซ้อนอะไรมากมาย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ต้องหาคำตอบที่ผมรู้มาถาม คือคำถามอันลึกล้ำซับซ้อนก็คือผมบ่รู้ก็แล้วกัน เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆ แบบคือปุ๊บปุ๊บ ฟ้าวแจกฟ้าว ฟ้าวแจกฟ้าวแล้วแค่นั้นเองนะครับเด้อ ทำไมผมต้องแจก ทำไมผมต้องแจก แม่นบ่ แต่ก่อนไหนว่าจะขายก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะนำมาแล้วว่า ทั้งถามหลายทาง ถามทั้งผู้จัดการมะเดี่ยว ถามทั้งบอสโจ ให้อาจารย์มุก วรพงษ์ถามให้ เพิ่นก็ว่าบอสบ่ให้เฮ็ด แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ถามให้ซอกุ้งไปถามผู้จัดการ ผู้จัดการว่าเฮ็ดได้ ก็เลยสรุปว่าหลังจากลงไลฟ์เมื่อวานผมก็แคปหน้าจอที่อาจารย์มุกวรพงษ์ให้มา ผมก็ส่งไปให้ผู้จัดการมะเดี่ยวดู ไม่ ผู้จัดการว่าถ้าเกิดว่าบอสว่าอย่างนั้นก็ตามบอสเลย ผมก็สรุปว่าไม่ทำนะครับ ไม่ทำ กลัวมันจะเป็นผลเสียต่อเราด้วย กลัวจะเป็นผลเสีย กลัวว่าหลายๆ คนอาจจะหาว่าเรามาแอบแฝงหาผลประโยชน์ มาหลอกขายบัตรโน่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็กลัวเหมือนกัน เพราะเราเพิ่งปั้นช่องสร้างช่องมา ก็กลัวว่ามันจะเป็นผลร้ายต่อเรานะครับเด้อ สำหรับเรื่องศิลปิน สำหรับเรื่องศิลปิน สำหรับ FC ท่านไหนรักใครชอบใครก็เชียร์ตามสบายได้เลยครับเด้อ ไม่บูลลี่ ไม่แอบแฝงกัน บ่ได้กระแนะกระแหนกัน แค่นั้นก็พอครับ ดูหมอลำให้สนุก ดูหมอลำให้สนุก เชียร์ศิลปินตัวเองให้สนุกแค่นั้นเองครับ แล้วถ้าเกิดไม่อยากให้คนอื่นไปว่าให้ศิลปินตัวเอง ตัวเองก็ไม่ต้องไปว่าให้ศิลปินท่านอื่น เนี่ย แบบนี้มันจะอยู่กันได้ ถ้าเกิดตัวเองอยากให้คนไปติดตามศิลปินตัวเองมากขึ้น ตัวเองก็เป็นที่เป็น FC ก็ทำตัวให้มันน่ารักน่ารัก เขาก็จะช่วยเข้าไปติดตาม ถ้าเกิดว่าตัวเองอยากมีแต่อยากให้คนไปติดตามศิลปินตัวเอง แต่ตัวเองไปกระแนะกระแหนศิลปินคนอื่น ยังไงเขาก็ไม่ไปติดตามนะครับเด้อ มันจะเป็นผลเสียต่อศิลปินที่ตัวเองรัก ประมาณนั้นนะครับเด้อ ประมาณนั้น คำทุกคำที่พูดไป คำทุกคำที่พูดไปคือความจริงใจทั้งสิ้นนะครับ คือความจริงใจทั้งสิ้นที่ผมพูดไป ทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นบัตรฟรี บ่ว่าจะเป็นเชียร์ศิลปิน บ่ว่าจะเป็นเชียร์ช่องแต่ละช่อง ช่อง YouTube แต่ละช่อง ศิลปินแต่ละคน ทุกคนคือองค์กรเดียวกัน ทุกคนคือองค์กรเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น JO1 JO2 คือองค์กรรวมๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ รักใครชอบใครเชียร์ใครตามได้สบายนะครับเด้อ สำหรับวันนี้ 5 โมงเย็น ถ้าเกิดติดต่อซื้อบัตรออนไลน์ได้ ผมไม่แน่ ผมอาจจะเริ่มจะแจกวันนี้เลย ไม่แน่อาจจะแจกเย็นนี้หรือ 5 โมงเย็น หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นยกยอดไปพรุ่งนี้ ไม่ได้แจกครั้งเดียว 20 ใบวันเดียวไม่ได้แจกนะครับ อาจจะแจกวันละ 5 ใบ 5 ใบ 5 ใบ แล้วแต่จะตกลงกัน แล้วแต่คนจะเข้ามาในช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองนะครับเด้อ นี่คือความตั้งใจที่จะทำ ความตั้งใจที่จะปั้นช่อง YouTube ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนนะครับเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับเด้อ เพื่อจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ให้ดูนะครับเด้อ ผมอยู่เกาหลีนะครับ ผมอยู่เกาหลี ผมไม่สามารถที่จะไปถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปถ่ายทอดกับวงได้ ก็คือผมทำเต็มที่ก็ได้แค่นี้ที่สนับสนุนองค์กรนะครับเด้อ ส่วนมากผมก็ถ่ายคลิปอยู่ในต่างประเทศแค่นั้นนะครับเด้อ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังแล้วก็ฟังจนจบนะครับ ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอให้สนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้ เพื่อให้มันเจริญเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ อันยอง อันยอง